กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมทรงยศ รามสูตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้มายืนที่ใหม่นะครับก็หารือเรื่องแรกนะครับในส่วนของตามที่มีงบกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลมีการแจ้งไปนะครับว่าในการประชุมเงินจัดสรรครั้งที่2734และ2735เนี่ยจังหวัดน่านเนี่ยได้รับโครงการนะครับสถานีสูบน้ำพลังไฟฟ้านะครับเพราะระบบส่งน้ำเนี่ยที่บ้านนาแห้วนะครับแต่ไปลงพิกัดที่ว่าเป็นตำบลชัยสถานอำเภอเมืองในวงเงิน44 ล้าน ซึ่งชลประทานเนี่ยทำเรื่องมามันเป็นตำบลกองควายนะครับซึ่งปรากฏว่าโครงการก็ลงไปแพอะไรก็ลงไปนะครับผมเคยปรึกษาหารือเขาบอกมันจบที่กระทรวงเกษตรปรากฏว่าเขาบอกมันอยู่ที่สำนักงบประมาณตอนนี้แพหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขนกลับไปแล้วก็อยากจะฝากรัฐบาลแล้วก็สำนักงบประมาณนะครับชลประทานได้แก้พิกัดให้ถูกต้องแล้วก็ได้อนุมัติงบนะครับแก้ให้เป็นจากบ้านนาแห้วตำบลชัยสถานเนี่ยเป็นบ้านนาแห้วตำบล กองควายอำเภอเมืองนะครับจังหวัดน่าน ในเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่อง จาก ตอนจากพายุวิภานะครับที่ลานกิจกรรมเนี่ยของตำบลเมืองตึ๊ดเนี่ยมันได้รับความเสียหายนะครับจากน้ำท่วมนะครับปรากฏว่าสนามฟุตซอลหญ้าเทียมเนี่ย48 คูณ 31 เมตรแล้วก็ลานแอโรบิกนะครับ พื้นที่ 1,176 ตารางเมตรเนี่ยเสียหายนะครับแผ่นปูยางเนี่ย ลอยนะครับไม่สามารถดำเนินการได้เพราะระบบไฟฟ้าก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าท้องถิ่นหรืองบกลางต่างๆจะไปดูแลนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือจาก พายุวิภาแล้วก็ก่อนวิภาเนี่ยที่อ่างน้ำเกียนนะครับตำบล น้ำเกียนนะครับอำเภอภูเพียงทั้งคู่เนี่ยท่านสจทแล้วก็เจ้าหน้าที่ท่านนายกเนี่ยพาผมไปดูเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยน้ำมันปริ่มนะครับทางชลประทานก็ไปเจาะเพื่อระบายน้ำพอวิภาเข้ามาเนี่ยมันทำให้พื้นที่ข้างอ่างเนี่ยมันทรุดนะครับ3-4 ช่วงช่วงละประมาณ30 เมตรนะครับซึ่งปรากฏว่าชลประทานก็ไปตรวจสอบหลายครั้งนะครับไปดูแลก็อยากจะฝากว่าให้หางบมาดูแลตรงนี้เพราะว่าถ้าอ่างตรงนี้มันพังไปนะครับมันจะส่งผลต่อน้ำอุปโภคบริโภคของพี่น้องชาวตำบลน้ำเกียนนะครับอำเภอภูเพียงนะครับก็ฝากรัฐบาลชุดใหม่ได้เร่งดำเนินการด้วยนะครับขอบคุณครับ